อยู่สองคนค่ะเพราะว่าทุกคนต่างแบบแยกย้ายวุ้นอยู่ปารีส เจนอยู่นิวยอร์กเดี๋ยวเจนนี่ก็จะไปแล้วค่ะพฤหัสนี้อ่ะไปแล้วนี่นี่วันศุกร์แล้วนี่ใช่ค่ะ
แต่ละคนคิวฮอตตลอด
ค่ะ
คิวไม่ว่างตรงกันเลยอะค่ะพี่
มันไม่ค่อยตรงกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนถ้าเกิดใครกอบโกยเวลาไปเที่ยวได้ <laughs> ก็จะไปกันก่อนนะคะเพราะทำงานกันหนักเหมือนกัน
ก็กลายเป็นทริปล่มไปเลย
ไม่ล่มค่ะไม่ล่มคือมันเป็นถ้าเกิดมันเป็นสิ่งที่เราพูดกันบนโต๊ะอาหารแล้วเนี่ยมันน่าจะได้ทำแต่เพียงแค่ว่าต้องหาเวลาที่มันเหมาะสมอะค่ะอาจจะแบบหลังปีใหม่หรืออะไรว่ากันอีกที
เรียกว่ายังไม่ใช่ช่วงนี้ช่วงนี้ยังไม่ใช่แน่นอน
ช่วงนี้น่าจะยุ่งค่ะค่ะ
พี่คริสคะเหมือนก่อนหน้านี้พี่คริสบอกว่าชวนพี่เจนนี่ไปแต่ว่าทางข่าวเจนนี่บอกว่าเขาไม่ได้รับคำเชิญจากพี่คริสอะค่ะพี่
อะไรนะคะ
เหมือนกับก่อนหน้านี้พี่คริสเจนนี่บอกว่าไม่ได้รับคำชวนพี่คริสชวนพี่เจนนี่ไปเกาหลีด้วยคนก็เลยจับโยงว่าทำไมไม่ชวนอย่างเงี้ยค่ะพี่
มันไม่ได้อยู่บนโต๊ะอาหารนั้นแค่นั้นแหละค่ะแต่พูดกันในแชทอยู่แล้วค่ะ
อ๋อแสดงว่ามีการชวนแล้วจริง
ชวนหมดทุกคนค่ะคือจริงๆมันไม่ได้เป็นคริสด้วยซ้ำที่เป็นตัวตั้งตัวตีคือเป็นใครก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วพูดขึ้นมาบนโต๊ะอาหารว่า ไปเที่ยวกันเถอะพวกเราอ่ะควรจะไปเที่ยวด้วยกันนะแบบมีแค่แบบสาวๆก็พออะไรอย่างเงี้ยคราวนี้พอเป็นอย่างนั้นปุ๊บคริสก็บอกว่าอ้าวไปประเทศไหนล่ะหรือจะไปต่างจังหวัดก็พอหรือจะไปแบบอะไรยังไงอะไรเงี้ยก็พูดกันนานาประเทศค่ะซึ่งบางประเทศมันก็จะไกลเกินไปเวลาก็น้อยอยู่แล้วคริสก็เลยบอกเกาหลีไหมล่ะน้องฉันยิ่งใหญ่เหมือนกันนะที่เกาหลี
ๆอืม อ่า
ก็เลยพวกนั้นก็บอกเออเออเออโอเคเกาหลีนะคะแล้วก็เป็นการคุยกันต่อเนื่องในแชทสักแป๊บหนึ่งแล้วตอนนี้พอยุ่งก็กลับไปสู่สภาพเดิมค่ะเป็นได้แค่หนึ่งโปรเจกต์ที่ตั้งหวังไว้ค่ะ
อืม กับคนที่คาดหวังว่าเอ๊ะมีเรื่องอะไรกันหรือเปล่านี่ไม่มีแน่นอนยืนยันว่ายังรักกันอยู่เหมือนเดิม
ใครคาดหวังให้ทะเลาะกันหรอไม่ทะเลาะค่ะคริสไม่เคยทะเลาะกับใครเลยค่ะ
ไม่ ยังเป็นเรื่องเป็นราวจนได้ค่ะพี่คิดเรื่องเล็กๆแค่นี้พี่คิดน้อยไหมคะว่ามีคนจับผิดกลุ่มตลอดเลย
ไม่น้อยหรอกค่ะคือจริงๆแบบคริสว่ามันก็คงอยากให้มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นตลอดเวลาอยู่แล้วเนาะคนทุกคนก็มันก็คงต้องมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นรอบตัวอยู่แล้วแต่พอแบบมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ใหญ่มากอะไรเงี้ยอาจจะแบบ
อืม
ทำให้แบบว่าเออต้องจี้จุดแบบว่าเอ๊ะมีอะไรคือยังไงทะเลาะกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งไม่ได้ทะเลาะค่ะ
อย่างล่าสุดก็มีเรื่องพี่เจนนี่กับพี่ท็อปมาอีกแล้วอย่างเงี้ยกลัวไหมว่ากลุ่มเราจะโดนถามอีกเยอะอะไรอย่างเงี้ย
เออ พี่คิด แต่อันเนี้ยคริสไม่รู้เรื่องเพราะคริสไม่อยู่เหมือนกันค่ะแต่กลับมาแล้วคริสก็คิดว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่มีใครถามขึ้นมาบนโต๊ะอาหารค่ะค่ะ ไม่มีค่ะคือเรื่องเนี้ยเนี่ยคริสสำหรับตัวคริสส่วนตัวคริสคิดว่าไม่ใช่เรื่องจริงแล้วเขาก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งนานนะคะก็เลยไม่อยากจะให้คิดกันไปไกลอะค่ะ
อืมเขาดูมีท่าทีอะไรอย่างงี้บ้างไหมครับพี่คิดได้มีโอกาสเห็นแบบสองคนนี้
ค่ะ ตอนวันเกิดเหรอคะ
หลังจากที่
อ๋อวันเกิดนี่คือคริสว่าไม่มีใครมีสติเท่าไหร่
<laughs> แล้ว
ค่ะ
ช่วงที่เป็นข่าวได้มีการพูดคุยในกลุ่มกับพี่เจนนี่ไหมคะพี่
เออ
พูดคุยบ้างนะคะก็แบบคือเหมือนบางทีแบบเวลามีข่าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะ snap มาอย่างคุณวุ้นเส้นก็จะ snap มาก็ทุกคนก็อ่านก็จะเป็นแบบเฮ้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือตอบเป็นประโยคตอบเป็นแบบหน้ายิ้มหน้าเบะหน้าแบบตาขวาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าไม่ค่อยมีใครคอมเมนต์อะไรเท่าไหร่
แสดงว่าก็ค่อนข้างแบบเบื่อเหมือนกันกับข่าวแบบกลุ่มของเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็คนมันเยอะเนาะ <laughs> คนมันเยอะก็เราก็ขยันกระจายตัวกันออกไปค่ะมันก็เป็นเรื่องปกติค่ะ
ช่วงนี้เหมือนตอบคำถามแทนเพื่อนตลอดเลยค่ะพี่คริส
ไม่เป็นไรค่ะ ได้หมด
โอเคไหมคะโอเคไหมอะค่ะ
ค่ะ สนุกค่ะ ไปรัสเซียค่ะ
ไปมากี่วันคะพี่คริส
ไป7 วันเอง
ไปทำอะไรนะ
ไปเที่ยว
ไปกับใครคะพี่คริส
ไปกับเพื่อนค่ะสนิท
เพื่อนคนไหนคะ <laughs> เพื่อนสนิทหรือเปล่าคะ
ก็สนิทหมดนะคะ
ใช่คนที่เป็นข่าวด้วยกันหรือเปล่าคะพี่คริส
เหมือนมีข่าวกับหลายคนเหมือนกันเนาะ
<laughs> อันนี้เป็นทริปเที่ยวอย่างเดียวหรือไปทำงานหรือไปอะไรด้วยคะพี่
ค่ะ จริงๆมีคุยกับรุ่นพี่ที่แบบเหมือนลงทุนอะไรด้วยกันนิดนึงค่ะก็เลยแบบเหมือนไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็เป็นรุ่นพี่ค่ะ ไปหลายคนค่ะหลายคนค่ะแต่ว่าก็หลังๆก็เหมือนแบบแยกไปจังหวัดนู้นจังหวัดนี้ของรัสเซียบ้างค่ะ
อืม เนี่ย
พัฒนาเรื่อยๆค่ะไม่ต้องไปทริปก็ได้
ต้องเอง
ไม่ถึงค่ะไม่ถึง
ไป
รัสเซีย
ไปเครื่องบิน
รัสเซียของแพงกว่าบ้านเรา30%เลยเนาะ
เขาว่า
ทริปนี้
หวานใจเหมาเครื่องบินเจ็ต
เพราะว่าที่ ซึ่งเจ็ต
เจ็ตไป
ไปเลยค่ะ
ให้นั่ง
เลย
พี่
ไปกันหลายคนค่ะไปกันหลายคน
แต่ว่าเหมือนนั่งคนเดียวนะ
แต่เป็นเครื่องบินเจ็ตจริงๆใช่ไหม
ก็ค่ะ
<laughs>
<laughs> ก็มัน private jet เนาะ
อืม
แต่ในรูป
เออ
ค่ะ
เหมือนกับพี่คริสนั่งคนเดียวแล้วอัพรูปลงไอจีอย่างเงี้ย
เดียว
มันใหญ่ค่ะมันใหญ่เราก็ต้องคือเราไม่อยากจะเอารูปแบบของคริสอะค่ะที่ลงใน
ค่ะ
IG อะค่ะบางคนที่เขาไม่ได้ทำอาชีพเนี้ย
อืม
เขาก็จะแบบอึดอัดนิดนึงเนาะเวลาอยู่ในรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็คริสก็แบบต้องให้เกียรติคนอื่นๆที่เขาไม่ได้ทำอาชีพเนี้ย
อืม
แล้วเราก็ถ่ายคนเดียวค่ะ
อืม
ค่ะ
ที่คนมองว่าไปสองคนนี้ไม่ใช่เนาะ
ไปหลายคนค่ะไปหลายคน
หลายคนมองว่าเราจะติดหรูโชว์หรูอะไรอย่างงี้หรือเปล่าพี่คริส
เป็นใครก็ถ่ายเนาะ ขนาดเอาจริงๆขนาดเราแบบไปออกเรือ เรือยอชต์อย่างเงี้ยเราอุ้ยตายแล้วถ่ายกันแบบ300รูปอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะคริสก็ ครั้งหนึ่งที่ได้ขึ้นเหมือนกันค่ะคริสก็ขออนุญาตถ่ายอย่าโกรธคริสเลย
ปลื้มไหมฮะเขาเช่า
เออ ปลื้มไหม
ชอบมากเลยอ่ะไม่อยากขึ้นแล้วเพราะกลัวติดใจรู้ป่ะ
เออ
กลัวคนแบบว่าบางคนอาจจะไม่เข้าใจอาจจะกลัวหมั่นไส้อะไรอย่างงี้บ้างไหมครับพี่คริส
ค่ะ ไม่ต้องหมั่นไส้ค่ะเป็นใครก็ถ่ายจริงๆหมั่นไส้ได้เลยเพราะว่าถ้าเกิดเป็นคุณก็ถ่ายเหมือนกัน
เออ เออ
ใช่ไหมล่ะ
แอบแอบถามราคาไหมครับเหมากันไปเท่าไหร่เรื่องนี้
คริสไม่ทราบเลยค่ะคริสไม่ทราบราคาเลยอ่ะเป็นทำหน้าที่แขกรับเชิญอย่างเดียว
อันนี้เขาเซอร์ไพรส์เราหรือว่าเรารู้ก่อนล่วงหน้า
อ่าคือรู้ก่อนล่วงหน้าค่ะแต่ว่าไม่รู้ว่าหน้าตามันจะเป็นแบบไหน
แล้วจากนี้จะบินไปไหนต้องเช่าเหมาเจ็ตไปอีกหรือเปล่าคะพี่คริส
โอ้อันคืออันเนี้ยค่ะไป7 วันมันก็ค่อนข้างพิเศษนะคะแต่ว่าถ้าเกิดไปแค่แบบฮ่องกงหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็ไม่จำเป็นหรอกค่ะเราก็นั่งธรรมดาก็ได้ค่ะเหมือนบางทีสมมติเนี่ยสมมติบอกว่าไปกระบี่อย่างเงี้ยโอ๊ยนั่งเรือแค่10 นาทีเองถึงไร่เลแล้วอะเราต้องจ้างไหมอะก็ไม่ต้องก็ได้ คริสก็ยังเข้าใจค่ะว่าโลกปกติมันต้องทำยังไงอะไรเงี้ยแต่มันเป็นเพียงแค่บางครั้งบางคราวที่เราอยากจะสนุกอะไรเงี้ยเราก็ thank you ตัวเอง thank you ทริปที่เราไปอะไรเงี้ย
ย้อนถามกลับมาในระหว่างที่เขาดูแลพี่คริสดีไหมคะระหว่างที่ไปเที่ยวด้วยกันเขาแบบดูแลพี่คริสดีไหมคะระหว่างนั้นดียังไงอะไรยังไงคะพี่ดูแลส่วนตัวหรืออะไรยังไง
อะไรนะ ดีค่ะดี พอแล้วมั้ง
เรียกว่าปลื้มเลย
<laughs> ปลื้มไหมคะในการดูแลครั้งนี้เป็นการที่ดี
ดีค่ะดีค่ะ
อ๋อโอเค
<laughs> โอเคไหมคะโอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณ